ดีครับวันนี้ อารมณ์ดี จะมาทำกับข้าวให้แฟนกิน ทำเสร็จแล้วแหละแต่เพิ่งอัด <laughs> ก็คือ เพิ่งไปไหว้แม่ต่างจังหวัดมาแล้วอารมณ์ดีจะมาทำกับข้าวให้ แม่ทูนหัวกิน เมนูเดิมครับพอดีขายหมูยอไง ดูดิทอดก็คือหน้าตานะกรอบๆอร่อยอร่อยสิดูดิ
ยำไหม
มันไม่ได้ไหม้เป็นบ้าหรอกมันเหลืองเนี่ย นี่หอมหอม
ตำ
อืมแล้วก็นี่นี่ ตำถั่วใส่หมูยอให้กิน
อุ้ ย
เขาก็นึ่งเรียบร้อย มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าเด็ดสุดจัด อืมนี่ ใครสนใจเนี่ย สามแท่งหนึ่งร้อยบาท ชอบไหม นี่
อันนี้รสอะไร
รสเหรอ เห็ดหอมนะครับ ไม่ใช่เห็ดเหม็น ไซส์สวยเลย Oh no! ก็มี มาม่าเผ็ดครับนี่ ยังไม่ปรุงยังไม่ปรุง
เพื่อ
มาม่าเผ็ด เราจะพาไป พาแม่ทุนหัวเราไปกินแล้วครับ บอกไว้เลยว่าอร่อยเดี๋ยวเจอกัน นี่เรียบร้อยหนึ่งแล้ว ชิมเลย
เธอ
ชิมเลย
อะไรของเธอเนี่ย
อืม อืม อ๋อ อร่อย ไปแล้วครับฝากเจอกันคลิปหน้า
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
บ๊ายบาย
ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออก